Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ นี่ อันนี้จะเป็นกาลากใหม่ของหนุ่มน้อยนะครับก็คือว่าเป็น ร้านของพี่ชายแล้วพี่ชายไม่ได้ทำร้านแล้วก็คือหนุ่มน้อยจะมาอยู่ที่นี่แทนนะครับก็เดี๋ยวพามาชมกันนะครับว่าพื้นที่ในร้านจะเป็นยังไงตอนนี้กำลัง เคลียร์ของเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยอันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยก็คือเดี๋ยวพามาดูกันนะครับว่าคร่าวๆจะเป็นประมาณยังไงครับน้องๆก็ช่วยลองคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า work หรือไม่ work ยังไงนะครับอันนี้มาลองดูโครงการคร่าวๆก่อนนะครับผมยังไม่แบบว่าชัวร์ 100% นะแต่ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่ เอ้ยมีรถไถขี่เล่นด้วยว่ะ นี่ครับน้องๆถามว่าช่างจุ้ยไปไหนช่างจุ้ยก็ยังอยู่ เอา ทางเข้าไม่มี โอ้ตาย ไปเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับผมวันนี้ไป นะครับนี่เรากำลังปรับที่ปรับอะไรกันนะครับเป็นไงจับไหมน้องๆโอ้โหโคตรเฟี้ยวบอกเลยดู เอ้ยเหยียบพี่เหยียบพี่ เอ้ยไอ้นี่มันตัวขับนี่หว่าไอ้เด็กตั้งสแตนนี่หว่ามันขี่ห้อรถไถเลยเหรอวะ เดี๋ยวพาไปหาหนุ่มน้อยกันดีกว่าว่ารู้สึกไงบ้างวันนี้ไป เอ้ย ทำไรดิ เอา เอ้ย หวัดดียังหวัดดีคนดูยังหวัดดีกันสวัสดีเขาสวัสดีเขาก่อน
สวัสดีไง
สวัสดีคนดูก่อนสวัสดีครับผมชื่อ
ครับผมชื่อ ปอร้อยโลบุรีรัมย์
ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่วันนี้
วันนี้มาทำช่อง
ทำช่อง
ใช่
อันนี้ร้านใคร อู่ช่างจุ้ยพอดอนหวาย
ใช่บีวายหนุ่มน้อย
บีวายหนุ่มน้อยโอ้ นี่นะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มน้อยนะครับผมอันนี้คิดว่าเอาจริงไหมร้านนี้ เอาจริง เริ่มต้นใหม่ คือขยายพื้นที่ที่เก่าก็คือมันแคบนะครับน้องๆแล้วมันทำอะไรลำบากนี่ที่มาดูคร่าวๆประมาณอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปดู เอ้ยเด็กครับ ไอพี่ขอลองขี่หน่อยวะ มันเบิ้ลตัดไหมวะไหนลองเบิ้ลหน่อยดิลองเบิ้ลให้ดูหน่อย เอ้ย อันนี้รถไถเฮ้ย เองขับเป็นนี่
เป็น
อันนี้รถใครนี่ รถเอง เอ้ยเจ๋วว่ะไหนลองเอาเกจลองเกจให้ดูหน่อยเกจยังไงเกจยังไงลองดูดิ เอ้ยกาหลากใหม่เป็นไงเจ๋วไหมเจ๋วว่ะบอกเลย เอ้ย ไหนเองเอาตรงไหนลงเมื่อกี้มันถึงเกจได้ไหนลองสอนหน่อยเอาเผื่อคนไม่เคยมีรถไถอ่ะ อันนั้นมันคืออะไรบ้าง
มีตัว
เอาเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูด้วย เอาขับเลยเอา
ปรับผันน่ะ
อันนี้ปรับพาหน้าอ๋อมันวิ่งได้เท่าไหร่วะ
ประมาณ20 กว่ามั้ง
20 กว่าถือว่าเร็วไหม อันนี้รุ่นอะไรรถไถรุ่นอะไรนี่
โควต้าเลย
คูโบต้าอ๋อ น้องเปลี่ยน การทำงานใหม่นะครับเรามาดูรถไถกันบ้างก็คืออันนี้มาช่วยก็คือทำรถอยู่กับไอ้หนุ่มอยู่แล้ว อ๋อมาช่วยกันใช่ไหม โอ้โห เฟี้ยวว่ะน้องๆเป็นไงการลากใหม่ดูแจ๋วเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออดู นี่เป็นไงรถไถ เหยียบมันเหยียบแม่งเลยเอ็งลองหักใส่มาดิ อ่ะสอนพี่ขับรถไถหน่อยดีกว่าวะ พี่อยากขับเป็นว่ะพี่ขี่เป็นแต่รถธรรมดาวะลองนิดหนึ่งขอลองสักนิดหนึ่งอะ ได้ไหม
ได้ไม่ได้
อ่ะ ไหน มันขับยังไงเอาน้องๆครับพี่จะบอกว่าพี่ไม่เคยขี่รถไถมาสักครั้งในชีวิตเลยนะครับผม ฝากถือหน่อยอ่ะ มันทำยังไงบ้างอ่ะ
ไอ อันนี้คลัตช์อันนี้คลัตช์
ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วยอ่ะอันนี้เลยอ่ะไหนอ่ะลองชี้ดูหน่อย
อ๋อ อันนี้คลัตช์ครับอันนี้คลัตช์
อ๋ออันนี้คือคลัตช์ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้ก่อน
อันนี้ อันนี้คันเร่ง
อันนี้คลัตช์อันนี้คันเร่งคันเร่งทำไมมีสองอันวะเอ๊ะแล้วอันนี้อะไร
อันนี้เบรกพี่มันจะเป็นเบรกซ้ายกับเบรกขวาแต่ว่า
เบรกซ้ายกับเบรกขวา
อันนี้มันเหยียบทีเดียว
อ่ะพี่ขอลองเซิร์ฟเบื้องต้นอ่ะไหนไอปรับอันนี้ยังไงไอพานไทยข้างหน้า
อันนี้
อ๋อนี่คือตัวปรับข้างหน้าไหนพี่ลองหน่อยต้องเหยียบคลัตช์ต้องเร่งไหม
ไม่พี่
อ๋อ
นี่ก็เอาขึ้นถ้าดันไม่ได้ก็
อันนี้ขึ้นอ๋อดันไปหน้าลง อ๋อเออว่ะ แล้วข้างหลังล่ะไอ้ข้างหลังนี่ล่ะไอ้อย่างเงี้ย
ข้างหลังอันนี้พี่
อ๋อเดี๋ยวพี่ลองหน่อย เอ้ยหนุ่มกูเอาอันนี้ลงเลยนะ เอาจะเป็นไร ไหนลองดูหน่อยดิลองดูหน่อยดิอ๋อคืออย่างงี้
ใช่
ปักดิน เออไหนพี่ลองขี่ดูหน่อยไหนพี่ลองใส่เกียร์ดูหน่อยเรา ได้ยินอยู่
แล้ว อันนี้ถ้าพี่ขับใหม่ๆเนาะมันจะมี
ขับใหม่ๆ ขึ้นมาบอกหน่อยสอนหน่อย
มันจะมีไอ้ตรงนี้จะเป็น
เกียร์
เต่ากับกระต่าย
เร็วกับไม่เร็วเอาอย่างงี้ดีกว่า
ใช่ ถ้าขับใหม่ๆก็กระเต่าพี่ดัน
เต่าต้องเหยียบคลัตช์ไหม
ไม่ดันเลยดันถอยหลังเลย
นี่เต่า
ใช่
นี่เต่าแล้วเอ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
เอ้ย
แต่มันอยู่กับตัวนี้ด้วย
อ๋ออันนี้คืออะไร
มันจะเป็น ถ้าดันไปข้างหน้ามันก็จะเป็นเดินหน้าถ้า
เดินหน้า
ถอยหลังก็อาถอยหลัง
ถอยหลังคือเกียร์อยู่ตรงนี้
ใช่แต่ว่าจะใส่เนี่ยต้องเหยียบคลัตช์อันนี้ตลอด
เหยียบคลัตช์
ใช่
แล้วก็ไปหน้ายังไงนะ ไปหน้าก็ไปหน้า
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเดี๋ยวลอง
อันนี้มันคา
เดี๋ยว
เกียร์อยู่
เอาแว่นถือให้หน่อย
ให้มันถือให้มันถือ
สอนหน่อยดูกล้องเลย
อันนี้มันคาเกียร์อยู่ อันนี้พี่ขับใหม่ๆก็ประมาณเกียร์สัก
แค่ธรรมดาพอพี่แค่อยากลองเฉยพี่ไม่เคยขับครั้งแรก
เกียร์สองเกียร์สองอะไร
คือ อันนี้เกียร์สองคือไปหน้าใช่ไหมนี่
อันนี้ยังเกียร์ว่างอยู่ถ้าพี่ใส่เนี่ยพี่ต้องดัน
อ๋อ1 2 3 4นี่คือไปหน้าถอยหลังรวมกันเลย
ใช่อันนี้ก็ดันขึ้นนิดนึง
ขึ้นนิดหนึ่ง
ดันถอยหลัง
ถอยหลังนี่คือถอย
ใช่แต่เวลาปล่อยคลัตช์อะปล่อยเลยนะ
ปล่อยคลัตช์ปล่อยทีเดียวเลย
ใช่
เดี๋ยวพี่ลองเฮ้ยเด็กแว่นอยู่กับพี่ เอ้ยเหมือนรถซิ่งเลยออกตัวได้ไหมลองออกตัวนิดหนึ่งได้ไหมนิดหนึ่ง เฮ้ยเอาอ่ะเดี๋ยวลองถอยดูก่อนเดี๋ยวลองดูก่อน ขี่ไม่เป็นคนขี่ไม่เป็นขี่ช้าพอแล้ว ลองดูเฉยลองดูเฉย เดี๋ยวลองดูอันนี้คือความเร็วเราปรับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่อันนี้เกียร์สอง
นี่เกียร์สอง
ถ้าเกียร์สามก็ดันขึ้นมานิดนึงดันแล้วก็โยกไปขวาเลย
แล้วมันออกตัวเกียร์สี่ได้ไหม
ได้พี่
อ๋อเดี๋ยวพี่ลองเกียร์สามพอ อันนี้คือถอยหลัง
อันนี้ถอยหลังอยู่
เอ้ยแจ๋วอ่ะน้องๆดูดิ เฮ้ยน้องเดี๋ยวกูไถให้ไอเขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกอะไรนะ พานหลังเขาเอาไว้ทำอะไรนะซออะไรนะเขาเรียกอะไรวะ เอาไว้ไถน้องๆพี่ไถร้ายหนุ่มแม่งเลยเปล่าวะดู แม่ในลงไปถ่ายข้างล่างหน่อยเจ๋วๆดิ ได้ยินอยู่ น้องๆนี่พี่ให้ดูนะครับพี่ลองออกตัวรถไถครั้งแรกในชีวิตนะครับทางดินไม่เป็นไรเอ้ยเกียร์ว่างก็ ยังไงวะ
นี่อยู่เกียร์สามอยู่นี่
อันนี้สามอ๋อ นี่
เราถ้าดันเกียร์สี่ก็ดันมาขวาแล้วกัน
อ๋อแต่พี่ออกตัวแรงๆเกียร์ไหน
เกียร์สี่ก็ได้
สี่แล้วก็เอานี้ไปข้างหน้า
ใช่
นี่ถูกไหม ดูดิ
ใช่ดันขึ้นแล้วก็ดันมาหน้าแค่นี้แหละ
ดันขึ้นแล้วก็ดันไปข้างหน้า น้องๆดูนะครับพี่จะลองออกตัวรถไถนะครับนี่ครั้งแรกในชีวิต ดู มันเฮ้ย โอ้ยแม่งไม่วิ่งตามเลยพี่ว่าจะเหยียบไอ้หนูไม่ดูนะน้องๆดูใหม่ดูใหม่ เฮ้ยแม่งแรงว่ะแรงว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย ไปเอาแล้วกูพอแล้วลองดูแค่นี้ดีกว่านะ โอ้โหเอาทำงานต่อดีกว่า โอ้โห ก็ขึ้นยากลงยากนะครับน้องโอ้โหบอกเลยครั้งแรกในชีวิตที่เคยสัมผัสรถไถไม่เคยจับมาก่อนเลยอย่าว่าอย่างงุ้นงี้เลยคือนี่เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้ลองสัมผัสอะไรอย่างนี้นะครับแปลกๆใหม่ๆดี น้องนี่เดี๋ยวพาไปดูกันต่อ ทำงานต่อเลย โอ้ เฮ้ยเป็นไรเมื่อกี้มันกระโดดหนีกูทำไม ฮะเฮ้ยระแวงเลยไอ้นี่ระแวงเลย กระโดดหนีกูทำไมเมื่อกี้
เอานั่นเอาเขี่ยมาเลยเอาเขี่ยมาเลยหมดเลย
เฮ้ยถือมีดนะอันตรายนะ โอ้โหนี่ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผมมาทำงานทำอะไรอย่างงี้พี่ก็ลองออกตัวนี่ร้อยล้อรถไถ คือพี่ไม่เคยขี่มาก่อนเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยแต่วันนี้เราพามาชมกันแล้วนี่เดี๋ยวพาไปดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้โซนนี้ไป น้องๆดูดิอันนี้เป็นกาลากใหม่เราก็จะมาทำรถทำอะไรตรงนี้ก็ถามว่าเจ๋วไหมที่ดูคร่าวๆพี่ก็ว่าน่าจะเจ๋วอยู่นะครับผมก็ work อะถือว่า work นี่ไปดูหนุ่มน้อยถางหญ้ากันดีกว่ามันทำเป็นไหมเนาะ นี่นะครับผม ส่วนงานใครที่ค้างไว้ช้าไว้ก็ขออภัยหน่อยนะครับตอนนี้กำลังรีบเคลียร์จัดร้านใหม่จัดอะไรใหม่คือที่เก่ามันแคบนะครับเบิ้ลรถเบิ้ลอะไรลำบากก็น้องๆดูอย่างในบ้านตรงนั้นก็คือมันเร่งไม่ได้อันนี้ป่า บอกเลย ป่าหมดเลยดูบอกเลยนี่ต้องอย่างนี้ถึงจะทำรถได้ ตรงนั้นเราก็ต้องเกรงใจเขานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่มีอะไรไงแต่ตอนนี้เริ่มลูกค้าเยอะรถเยอะอะไรมันทำงานลำบากนะครับผมนี่ เป็นไง อันนี้ตรวจงานคุมงานอย่างเดียวเอ้ยคนงานจ้างวันเท่าไหร่วะ เอ้ยจ้างมันวันเท่าไหร่วะ วันละ50 บาท จ้างไอ้หนุ่มวันละ50 บาทนะครับน้องๆโอ้โหรถไถ เอ้ยวันหลังน้องๆอยากดูคลิปแบบพี่เอารถไถไปออกตัวไหมเอาไหมแบบเต็มๆเลยออกเต็มแบบสับ1สับ2สับ3เลยเดี๋ยวพาไปลองกันดูนะครับผม นี่ กำลังถางหญ้าถางอะไรนะครับผม โอ้ อันนี้กี่วันนี่คิดว่าย้ายร้านกี่วันประมาณ2 วัน 3 วันเสร็จเนาะ งานก็ค้างก็ขออภัยหน่อยขอโทษหน่อยช้าหน่อยตอนนี้ ช่วงนี้ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับน้องๆขออภัยแต่ก็ติดต่อได้ตลอด ติดต่อได้ตลอด ไปก็ทัก Facebook มันนะครับผมพี่ก็ แชทพี่เยอะว่ะพี่ไม่ค่อยได้เล่นว่ะพี่ไม่ได้ตอบแชทใครพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับผม เอ้ยอย่าขับรถไถเหยียบพี่ก็พอแล้ว นี่ครับคร่าวๆโครงการเราจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับการหลากใหม่ของหนุ่มน้อยเป็นไงแจ๋วไหมแจ๋วไหมล่ะ ไป ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืม ติดตามชมคลิปตอนต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ชอบไหมคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูในห้องนี้ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก่อนจากกันเดี๋ยวพาเข้าไปดูก่อนนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่า เอาไปว่าถ่ายรูปรถถ่ายอะไรได้ด้วยพวกนี้ คือเสียงอาจจะก้องๆนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นห้องนอนมันหรือเปล่ามัน นี่อันนี้ก็ห้องเก็บของเก็บอะไรนี่ก็จะเป็นที่ขายของถ้าถามว่าอยู่ลึกไหมก็ไม่ลึกนะครับอยู่บริเวณสนามช้าง International Circuit นะครับผมใกล้ๆกัน ออกมาจากสนามช้างไม่ถึงประมาณ 2-3 โลมันอยู่ข้างๆกันเลยเนี่ยคือถ้ารถแข่งๆกันนี่คือได้ยินเลยนะครับงางงางงางอยู่ตรงนี้ นี่ไงเจ๋วไหมนี่ห้อง โอ้โหโคตรจ้ามนะครับผมก็นั่นแหละก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแบบรูปแบบเต็มๆชอบใหม่หนุ่มน้อย ต้องขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ช่องของผมมีวันนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ